สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับอาจารย์ไอเดียนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพกันค่ะ ไปดูกันว่าในเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องทราบเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะอ่ะ อาจารย์พาไปดูต่อเลยนะคะ การอ่านอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อาจารย์บอกว่าทักษะการอ่านเนี่ยค่ะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยเนาะในการที่จะใช้ ทักษะเนี้ยค่ะในการแสวงหาความรู้ใช่ไหมคะ หรืออาจจะใช้ทักษะนี้ในการ ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกบันเทิงขึ้นก็ได้นะอ่ะอาจารย์พาไปดูที่การแสวงหาความรู้ก่อน เขาบอกว่าทักษะการอ่านเนี่ยเป็นทักษะที่ ทำให้เราแสวงหาความรู้ได้ อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นเราอยากที่จะเพิ่มพูนความรู้ใช่ไหมคะ เรียนในห้องไปแล้วอยากค้นหาความรู้เพิ่มเติม ไปหอสมุดได้หนังสือมาเล่มนึง เราใช้วิธีการในการอะไรกับหนังสือคะ ใช้วิธีการอ่านถูกไหม อ่านหนังสือใช่ไหมคะ เพื่อทำให้เราได้รับความรู้จากหนังสือเล่มนั้นใช่ไหมคะ จำเป็นต้องเป็นหนังสืออย่างเดียวไหมคะ ไม่จำเป็นใช่ปะ การอ่านค่ะอาจจะเป็นลักษณะของการอ่านเครื่องมือที่เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ค่ะ อย่างเช่น อ่า อ่านจากมือถือใช่ไหมคะ อ่านจาก iPad ใช่ไหมคะ จากคอมพิวเตอร์ก็ได้ใช่ไหมคะ ลักษณะของการอ่านแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดได้รับความรู้ถือว่าเป็นการอ่านเพื่อแสวงหาความรู้นะคะ นอกเหนือจากการอ่านเพื่อแสวงหาความรู้แล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะอ่านเพื่อทำให้เรารู้สึกอะไรขึ้นได้ด้วย บันเทิงได้ด้วยถูกไหมคะ การอ่านเพื่อความบันเทิง อย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็นการอ่านเพื่อความบันเทิง ก็อย่างเช่น อ่านนิทาน อ่านการ์ตูน อ่านนิยายต่างๆ ใช่ไหมคะ อ่านแล้วรู้สึกทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ รู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ผู้ที่มีนิสัยรักการอ่านก็ย่อมที่จะเป็นผู้ที่มีโอกาสในการทำไมคะ แสวงหาความรู้ต่างๆได้มากกว่าผู้ที่ไม่ชอบอ่านหรือว่าไม่รู้หนังสือนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปพอเราทราบแล้วค่ะว่าลักษณะของการอ่านเนี่ยมีลักษณะที่ดีอย่างไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักกันต่อไปค่ะว่าลักษณะของการอ่านที่จะทำให้อ่านแล้วเกิดประโยชน์ หรือว่าเกิดประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ เคยไหมคะนักศึกษาที่เวลาเราอ่านหนังสือเรียน หรืออ่านหนังสือที่มันเป็นทฤษฎีหรือเป็นเรื่องที่เข้าใจยากเนี่ย บางทีอ่านแล้วทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจเลยใช่ไหม อย่างเช่นเวลา ใกล้สอบอย่างเงี้ย แล้วเราจำเป็นต้องอ่านหนังสือเรียนเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไป แต่ทำไมอ่านแล้วมันไม่เข้าใจหรือมัน ไม่รู้สึกว่าจะรู้เรื่องเลย ไม่เหมือนกับการอ่านหนังสือที่มันเป็นหนังสือ นิทาน หนังสือการ์ตูน หนังสือนิยายที่พอเราอ่านปุ๊บแล้วเราจะเข้าใจได้เลยใช่ไหมคะ เพราะอะไร ส่วนหนึ่งเลยมันอาจจะเป็นที่ความรู้สึกของเราด้วยใช่ไหม ที่เรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยเราไม่อยากอ่านหนังสือเรียนเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วถามว่ามันจะมีวิธีการทำอย่างไรให้การอ่านของเราเนี่ยเป็นการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพได้ใช่ไหมคะ การอ่านอย่างมีประสิทธิภาพ หมายความว่ายังไง ไอ้การอ่านอย่างมีประสิทธิภาพเนี้ย การมีประสิทธิภาพก็คือการอ่านนั้นจะต้องอ่านแล้วเป็นยังไงคะ อ่านแล้วเข้าใจเนื้อหาแหละใช่ไหมคะ เข้าใจแล้วสามารถที่จะวิเคราะห์เนื้อหาได้ จับใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านได้อย่างถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่ว่า อ๋อ เข้าใจเนื้อหา วิเคราะห์จับใจความสำคัญได้แหละ แต่ไอสิ่งที่เราเข้าใจมันเป็นเรื่องที่ผิดหรือไม่ถูกต้อง อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะอ่านและเข้าใจนะคะ นักศึกษา เราจะต้องสามารถที่จะเข้าใจเนื้อหาวิเคราะห์จับใจความได้อย่างถูกต้องนะนะคะ อันนี้อาจารย์ดอกจันให้นิดนึงนะว่าต้องถูกต้องนะคะเนาะ นอกเหนือจากการที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์และจับใจความได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ เรายังจะต้องสามารถประเมินค่างานเขียนนั้นๆได้ด้วยนะคะ ว่างานเขียนนั้นเนี่ยมันมีคุณค่ามากน้อยเพียงไรใช่ไหมคะ อย่างเช่น เอ่อ มีคุณค่าทางด้านของจิตใจมากๆเลย งานเขียนเนี้ย เอ่อ มีความโดดเด่นทางด้านของภาษา ทางด้านของเนื้อหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสาม เราจะต้อง เอ่อ ประเมินคุณค่าได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการที่เราอ่านนั้นได้ด้วยอย่างเหมาะสมนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ พอเราทราบข้อมูลเบื้องต้นในเรื่องของการอ่านไปแล้วเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็จะพาไปดูต่อนะคะ ในเรื่องของจุดประสงค์ของการอ่านนะ ถ้าเกิดนักศึกษามีเอกสารอยู่กับตัวนะคะ สามารถที่จะเปิดได้เลยนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะ อยู่ตรงข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้างล่างนะคะ สามารถเปิดได้เลย มาดูจุดประสงค์ของการอ่านกันค่ะ ในการอ่านเนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีจุดประสงค์ของการอ่านใช่ไหมคะ ซึ่งการที่เรามีการกำหนดจุดประสงค์ของการอ่านไว้เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถอ่านแล้วเข้าใจเรื่องราวได้ดียิ่งขึ้นนะ เพราะเหมือนกับว่าเรามีการกำหนดจุดประสงค์ไว้แล้วว่าเราจะอ่านเพื่ออะไรใช่ไหมคะ ในที่นี้เนี่ยนะ อาจารย์จะพูดถึง สี่ จุดประสงค์ใหญ่ๆด้วยกันนะคะเนาะ ขอเขียนเลขให้แล้วกันเนาะ เผื่อบางคนจะได้ไม่หลงข้อนะคะ จุดประสงค์ที่หนึ่งนะคะ ของเรื่องที่เราจะอ่านนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการอ่านเพื่ออะไรคะ อ่านเพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะคะ ต่อไปข้อสองคือการอ่านเพื่อศึกษาหาความรู้ค่ะ สามคือการอ่านเพื่อความเพลิดเพลิน และสี่คือการอ่านเพื่อผ่อนคลายความทุกข์ใจนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อ่ะ เราจำหัวข้อก่อนเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูว่าตัวของรายละเอียดของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันต่อนะ ในหน้าต่อมาค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ จุดประสงค์ที่หนึ่งนะคะ ของการอ่านคือการอ่านเพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะคะ การอ่านเพื่อรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ อย่างเช่นอ่านอะไรคะ อย่างเช่นการอ่านอะไร อ่านข่าวใช่ไหมคะ อ่านข่าวจากทางหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะ จากทางช่องทางการสื่อสารต่างๆ ใช่ไหมคะ อย่างสมัยนี้เนี่ยก็จะมีสื่อที่ทันสมัยขึ้นใช่ไหมคะ อย่างเช่นทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะรู้ทันต่อโลกต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะคะ การอ่านข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะ keyword ก็คือมันจะต้องมีความอะไรคะ มีลักษณะของการอะไรคะ ของการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือเป็นข่าวสารที่นำเสนอขึ้นในแต่ละวันที่เป็นข่าวสารข้อมูลใหม่ๆที่เข้ามาทำให้เราเนี่ยสามารถทราบความคืบหน้าของเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะนะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ สอง คืออ่านเพื่ออะไร อ่านเพื่อศึกษาหาความรู้ อันนี้เราน่าจะคุ้นชินกันใช่ไหมคะ เพราะว่าทุกคนมีความตั้งใจเรียนกันอยู่แล้วใช่ไหมเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยในการศึกษาหาความรู้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการอ่านอะไรคะ อาจจะเป็นลักษณะของการอ่านหนังสือได้ไหม อาจจะเป็นหนังสือเรียนก็ได้ค่ะนะอ่ะ เป็นลักษณะของการอ่านหนังสือเรียน เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ จำเป็นว่าจะต้องเป็นลักษณะของการอ่านหนังสือเรียนอย่างเดียวไหมคะ ก็ไม่จำเป็นนะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นตำราหนังสือเรียนซะอย่างเดียวที่เป็นการศึกษาหาความรู้ได้ถูกไหมคะ ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่เราอ่านแล้วทำให้เราได้รับความรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปก็ได้ค่ะ เกร็ดความรู้ก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้เราสามารถได้รับความรู้ อันนั้นอาจารย์ก็ถือว่าเป็นลักษณะของการอ่านเพื่อศึกษาความรู้นะ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเพียงแค่ตำราหนังสือเรียนอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นหนังสืออย่างอื่น แต่ว่าจุดประสงค์เราอ่านเพื่อศึกษาหาความรู้ได้ ก็ถือว่าเป็นลักษณะของการอ่านประเภทนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ แบบที่สามนะ ประเภทที่สามคือการอ่านเพื่ออะไรอ่า การอ่านเพื่อความเพลิดเพลิน ถูกต้องค่ะ อ่า มีใครตอบอาจารย์อยู่หรือเปล่านะคะ <laughs> อ่ะ การอ่านเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เป็นลักษณะของการอ่านยังไง อันนี้เราน่าจะคุ้นชินกัน เพราะว่ามันเป็นการอ่านที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ่านแล้วเป็นไงคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราพอใจใช่ไหมคะ อ่านแล้วทำให้เรารู้สึกสบายใจผ่อนคลายได้ถูกไหมคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะเป็นการอ่านที่เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งของคนที่ชอบอ่านนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกเพลิดเพลินใจได้ใช่ไหมคะ การอ่านประเภทนี้ก็อย่างเช่นอ่านอะไรบ้างคะ อ่านการ์ตูนใช่ไหม มีอ่านอะไรได้อีกไหมที่เป็นการอ่านเพื่อความเพลิดเพลิน ลองตอบตัวเองในใจก็ได้ค่ะ ตอบออกเสียงก็ได้นะ ถึงอาจารย์ไม่ได้ยินแต่อาจารย์ก็รู้นะคะว่านักศึกษากำลังตอบอยู่นะ <laughs> อ่านเรื่องสั้นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อ่านนวนิยายได้ไหม แล้วมีอ่านอะไรอีกอะ อ่านบทกวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นการอ่านเพื่อความเพลิดเพลินนะใช่ไหมคะ อ่านแล้วรู้สึกเพลิดเพลินนะคะ อันนี้คือลักษณะของประเภทที่สามนะคะ ต่อไปค่ะ การอ่านประเภทที่สี่คือการอ่านเพื่อผ่อนคลายความทุกข์ใจนะคะ การอ่านเพื่อผ่อนคลายความทุกข์ใจชื่อบอกอยู่แล้วว่าทำให้เราทำไมคะ มีความทุกข์ใจที่มันน้อยลงใช่ไหมคะ ผ่อนคลายทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นการอ่านลักษณะแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะของการอ่านที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะ ทำให้การทำให้เราสบายใจขึ้นอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าทุกๆคนล่ะค่ะเนาะ จะต้องมีอุปสรรคแหละใช่ไหมคะ ในชีวิตเราคงไม่ได้แบบมีแต่เรื่องของความสุขแล้วก็ความสมหวังอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราอ่านเพื่อผ่อนคลายความทุกข์ใจนะคะ อ่านหนังสือประเภทนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจชีวิต แล้วก็อาจจะค้นพบทางในการดับทุกข์ หนทางในการดับทุกข์ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลักษณะของการอ่านหนังสือประเภทนี้ก็อย่างเช่นอ่านหนังสืออะไรคะ ที่เป็นลักษณะของผ่อนคลายความทุกข์ใจ อย่างเช่นหนังสือหลักธรรมใช่ไหมคะ อย่างที่อาจารย์นำขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างเช่นศีลห้าพรหมวิหารสี่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เป็นลักษณะของหลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยค่ะเนาะ หลักคำสอนทางศาสนาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ จำเป็นว่าจะต้องเป็นลักษณะของหนังสือที่เป็นทางศาสนาอย่างเดียวไหม ก็อาจจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาก็ได้นะ พอเราเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยามันก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจชีวิตได้ดียิ่งขึ้นใช่ไหม ก็อาจจะทำให้เราสามารถผ่อนคลายความทุกข์ใจได้นะคะ อ่ะ หลักคำสอนทางศาสนาจิตวิทยา หรือบางคนอาจจะอ่านพวกหนังสือปรัชญาชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ปรัชญาชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นหนทางในการทำให้ตัวเองมีความสุขในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ อะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ในเรื่องของการผ่อนคลายความทุกข์ใจค่ะ อ่ะ พอเราทราบแล้วว่าจุดประสงค์ในการอ่านเนี่ยมีจุดประสงค์ใดบ้างนะคะ ต่อไปอาจารย์ก็จะพาไปดูกันค่ะว่าแนวทางในการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพเราจะต้องมีแนวทางในการอ่านอย่างไรบ้างนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะเปิดหนังสือไปได้เลยในหน้าที่ สี่สิบแปด นะ ดูตามประกอบไปได้เลยนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบแปด ค่ะ อ่ะแนวทางในการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพนะจะมีทั้งหมด สี่ แนวทางด้วยกันนะที่อาจารย์ได้แจ้งไว้นะคะเนาะในนี้มีหัวข้ออยู่นะรายละเอียดอยู่ในหนังสือเปิดดูได้เลยนะคะในข้อที่หนึ่งค่ะ สองจุดหนึ่ง นะในหนังสือนะคะในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าการอ่านเพื่อจับใจความแนวทางในการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพอ่านอย่างไรแล้วทำให้มีประสิทธิภาพจำได้ไหมที่อาจารย์บอกก่อนหน้านี้ว่าอะไรนะอ่านแล้วไม่เข้าใจเลยที่อาจารย์เกริ่นนำข้างต้นก่อนหน้านี้อ่านแล้วทำไมไม่รู้เรื่องอ่านแล้วทำไมไม่จำอ่านแล้วทำไมไม่สามารถจับใจความอะไรได้เลยแสดงว่าเวลาเราอ่านเราจำเป็นที่จะต้องมีแนวทางในการอ่านเพื่อทำให้การอ่านของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพค่ะซึ่งการอ่านแล้วมีประสิทธิภาพนะคะหนึ่งเลยค่ะคือเวลาเราอ่านเราจะต้องสามารถที่จะ จับใจความได้ว่าสิ่งที่เราอ่านนั้นนะคะมันมีลักษณะ อะไรบ้างเนาะถ้าเกิดเราเรียนกันไปแล้วในเรื่องของการฟังนะจะจำได้ว่าที่อาจารย์เคยพูดให้ฟังนะในเรื่องของการฟังแล้วสามารถจับใจความได้จำได้ไหมการฟังเพื่อจับใจความสำคัญได้เป็นยังไงบ้างการอ่านเป็นยังไงบ้างมีความคล้ายคลึงกันเลยค่ะการอ่านเพื่อจับใจความเนี่ยมันคือขั้นแรกเลยนะอันนี้อาจารย์บอกก่อนนะคะการอ่านเพื่อจับใจความเนี่ยค่ะเป็น ขั้นแรกเลยนะคะที่จะทำให้ที่ผู้อ่านเนี่ยจะต้องสามารถที่จะสรุปความให้ได้นะคะว่าไอ้เรื่องที่เราอ่านไปเนี้ยค่ะในเรื่องเนี่ยมีอะไรบ้างคะมีใครใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะต้อง จับใจความได้อย่างไรบ้างคือเราจะต้องจับใจความเลยว่ามีใครใช่ไหมคะแล้วเขาทำอะไร ใช่ไหม ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร แล้วเขาทำไปทำไมจำได้ไหมที่อาจารย์เคยบอกใช่ไหมคะเนาะจะต้องสามารถทำไมได้คะจับใจความได้นะ สมมุติว่าเราอ่านนิทานสักเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะเราสามารถที่จะจับใจความตามที่อาจารย์บอกนี้ได้ไหมนะคะว่าในเรื่องเรื่องนั้นมีใครอยู่บ้างเขาทำอะไรบ้างแล้วเรื่องเกิดที่ไหนบ้างเกิดเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะแล้วมันมีเหตุการณ์อย่างไรแล้วเขาทำสิ่งสิ่งนั้นไปทำไมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่นตอนที่เราเรียนเรื่องของการฟังไปอาจารย์ยกตัวอย่างอะไรนะซินโดเรลล่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะสมมติว่ายกตัวอย่างนิทานอ่ะทำความเข้าใจได้ง่ายๆอย่างเช่นนิทานซินโดเรลล่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ บอกว่าให้นักศึกษาไปอ่านนิทานเรื่องนี้แล้วมาตอบอาจารย์ซิว่าในเรื่องเรื่องนี้มีใครอยู่บ้างอ่ะนักศึกษาก็จะตอบอาจารย์ว่ามีตัวละครไหนอยู่บ้างใช่ไหมคะก็จะตอบอาจารย์มาว่าไงบ้างนะตอนนั้นจำได้ไหม อ่ะ ก็จะมีอะไรนะ มีอ่ะสมมติมีซินโดเรลล่า มีเจ้าชายแหละอ่ะมีมงกุฎใช่ไหมคะ เนาะ โอ้ทักษะการวาดรูปของอาจารย์เป็นศูนย์นะนะคะเนาะ <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหม มีแม่เลี้ยงใจร้าย มีพี่ เอ่อ มีพี่เลี้ยงสองคนใช่ไหมคะ มีนางฟ้าแม่ทูนหัว อันนี้คืออะไรคะ ใครอ่านแล้วตอบอาจารย์ได้ว่ามีใครอยู่บ้าง ทำอะไรบ้างใช่ไหมคะอ่ะแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงสองคนนี้ใช้ซินโดเรลล่าทำงานบ้านใช่ไหมคะอ่ะซินโดเรลล่าไปเต้นรำกับเจ้าชายใช่ไหมอ่ะอันนี้เป็นทำอะไรนะในเรื่องมีอะไรบ้างใช่ไหมที่ไหนเรื่องเกิดที่ไหนบ้าง ที่ไหนคะ อ่ะในเรื่องนี้เกิดที่ไหนมั่งอ่ะ เกิดที่บ้านซินโดเรลล่าใช่ไหมคะเนาะแล้วก็เกิดที่ไหนอีกอ่ะ เกิดที่ อ่าราชวังใช่ไหมปราสาทของเจ้าชายใช่ปะคะที่ซินโดเรลล่าไปเต้นรำใช่ไหม แล้วที่ไหนอีกในป่ากลางทางใช่ไหมคะเรื่องเกิดเมื่อไรนะคะเรื่องเกิดเมื่อไรก็คือในเรื่องเรื่องนี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องนี้เพราะว่ามันมีอะไรอยู่คะมีเวลาที่แน่นอนอยู่ใช่ไหมอย่างเช่นในเรื่องนี้นางฟ้าบอกว่าไงนะ ซินโดเรลล่าจะต้องกลับก่อน เวลาอะไรคะเที่ยงคืนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่ะมีเวลาอยู่ใช่ไหมเช้าสายบ่ายเย็นเที่ยงคืนกี่ทุ่มอะไรก็ว่าไปใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเวลาใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างไรใช่ไหมคะอย่างไรก็คือไอสิ่งที่เขาทำไปแต่ละอย่างเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างเนี่ยใช่ไหมคะมีลักษณะของความดีใจโศกเศร้าเสียใจมีความลักษณะของเอ่อ ตัวละครเป็นอย่างไรบ้างเงี้ยค่ะเป็นคนมีเมตตาใจดีไหมหรือยังไงใช่ไหมคะทำไมเขาถึงทำสิ่งสิ่งนั้นลงไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเนาะซินโดเรลล่าไปเต้นรำกับเจ้าชายทำไมอย่างเงี้ยใช่ไหมซินโดเรลล่าทำรองเท้าแก้วหลุดทำไมใช่ไหมคะเนาะเออเขามีจุดประสงค์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราลองตอบตัวเองดูว่าเราตอบตัวเองได้ไหมใช่ไหมคะเนาะอันนี้คือลักษณะของแบบแรกก็คืออะไรคะอ่านแล้วจับใจความได้คืออ่านแล้วรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะแล้วทำไปทำไมนะ ต่อไปค่ะอ่านเพื่อวิเคราะห์นะการอ่านเพื่อวิเคราะห์เป็นยังไงบ้าง การอ่านเพื่อวิเคราะห์ก็คือก็คือลักษณะของการอ่านแล้วสามารถที่จะแยกแยะได้อะค่ะอ่านแล้วสามารถวิเคราะห์ได้ว่าในเรื่องที่อ่านเนี้ยค่ะมันมีข้อเท็จจริงอยู่ตรงไหนบ้างแยกแยะข้อเท็จจริงได้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตลบน้อง เจ้าชายกับน้องซินโดเรลล่าไปก่อนนะคะเนาะ โอเค อ่ะ วิเคราะห์ได้คืออะไร คือลักษณะของการที่เราสามารถที่จะ แยกแยะ ข้อเท็จจริงได้ในเรื่องเรื่องนั้นนะ สมมติว่าอาจารย์ให้นักศึกษาอ่านเรื่องเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแบบ เรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเงี้ย เรื่องที่แบบมีเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเป็นเรื่องแบบที่เป็นแนวแบบนิยายแฟนตาซีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเนาะอ่ะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่ะสมมติอาจารย์บอกว่านักศึกษาอ่านเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะ แล้วเราลองวิเคราะห์ดูซิว่าในเรื่องเรื่องเนี้ยค่ะเราสามารถที่จะทราบข้อเท็จจริงของเรื่องไหมอ่ะในเรื่องเนี้ยมีอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงอยู่ในเรื่องเรื่องนี้ได้บ้างใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่นข้อที่มันเกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงได้ อย่างเช่นการที่เขาไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะ เขาใช้ชีวิตเหมือนเราปกติทั่วไปกินข้าวใช่ไหมคะ เดินพูดคุยกับเพื่อนใช่ไหมคะ อันนี้คือข้อจริงใช่ไหมคะ ที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ส่วนเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยข้อที่เป็นข้อที่เอ้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้ก็อย่างเช่นอะไรคะ เรื่องของการใช้เวทมนต์ใช่ไหมคะเอ่อการคำสาปอย่างเงี้ยใช่ป่ะเนาะ ไม้กวาดอย่างเงี้ยขี่ไม้กวาดไปที่นู่นที่นี่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แสดงว่าพอเราอ่านเรื่องแล้วเราทำไมได้ ถ้าเกิดเราสามารถแยกได้ว่าอ๋ออันเนี้ยมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตเรานะ อ๋ออันเนี้ยเฮ้ยไม่มีนะ อันเนี้ยมันคือจินตนาการของผู้เขียนแหละ อันนี้คือความรู้สึกของผู้เขียนแหละ แสดงว่าเราสามารถทำไมได้คะ สามารถที่จะอ่านแล้วสามารถวิเคราะห์ได้นะ ถ้าเกิดเราสามารถวิเคราะห์ได้ตามที่อาจารย์บอกแสดงว่าเราอ่านแล้วเป็นไปในลักษณะของการอ่านถูกต้องตามทิศทางที่ควรจะเป็นนะคะ ต่อไปค่ะ การอ่านเพื่อตีความอ่ะอ่านให้มีประสิทธิภาพคือต้องอ่านแล้วตีความได้นะ การตีความก็คือหมายความว่าเวลาเราอ่านแล้วเนี่ยค่ะ บางทีผู้เขียนนะคะ เขาจะไม่ได้มีความหมายนะคะ ในการเขียนเรื่องเรื่องนั้นโดยตรงอย่างเดียว บางทีอาจจะเป็นลักษณะของความหมายโดยในก็ได้อะอาจารย์พาไปดูสองคำนี้ก่อนค่ะ เผื่อบางคนลืมนะ เราน่าจะเคยเรียนกันมาแล้วแหละ แต่ไม่รู้จำได้กันหรือเปล่านะคะ มันจะมีทั้งหมดเนี่ยสองสองตัวอ่ะสองตัวนะคะ ที่อาจารย์จะจะบอกแล้วกันเนาะนะคะ อันนี้ก็คือสองคำนะ <laughs> จะใช้คำว่าอะไรดีนะ <laughs> เนาะพูดพูดเองงงเองเบลอเองนะคะการอ่านเพื่อตีความคือเราจะต้องทำไมได้นะ สามารถที่จะตีความหมายในสิ่งที่ผู้เขียนเขาเขียนให้ได้ว่าผู้เขียนเขาเขียนความหมายโดยตรงอ้าวโดยตรง หรือว่าเป็นความหมายโดยนัย นักศึกษาเคยได้ยินสองคำนี้ไหมคะ เราน่าจะเคยเรียนกันมาแล้วนะ ความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยคืออะไร ความหมายโดยตรงคือการที่พูดถึงสิ่งสิ่งนั้นตรงๆนะคะ ก็คือตามความหมายในพจนานุกรม อันนี้คือความหมายโดยตรงของเขา แต่ถ้าเกิดเป็นความหมายโดยนัยก็คือลักษณะของความหมายของคำคำนั้นที่สามารถมีความหมายได้อีกนัยหนึ่งอะค่ะเนาะ อ่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างให้มองเห็นภาพยิ่งขึ้น บางคนฟังความหมายแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมคะ อย่างเช่นอาจารย์บอกว่าอะไรดีอะ บอกว่า หิน อย่างเงี้ย อ่ะ หินความหมายโดยตรงก็คืออะไรคะ ก็คือหินน่ะใช่ปะคะ ใช่ไหม ถ้าเป็นความหมายโดยตรงก็คือเป็นหิน เป็นที่เราเจอกันใช่ไหมคะ ที่อยู่ตามอะไร อยู่ตามพื้นถนนอะไรแบบนี้เนาะ ที่เราเจอนั่นแหละใช่ไหมคะเนาะ ที่เป็นของแข็งที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่อย่าง อยู่ตามธรรมชาติ อันนี้คืออะไร อันนี้คือหินตามความหมายของอะไรคะ พจนานุกรมใช่ไหมคะ เป็นนาม อย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดหินความหมายโดยนัยนะคะ ความหมายโดยนัยของหินก็คืออะไรคะ ข้อสอบข้อนี้หินมากเลย คืออะไรอะ หมายความว่าข้อสอบเป็นของแข็ง ประกอบด้วยแร่ชนิดหนึ่งหรือหลายชนิด ใช่ไหม ไม่ใช่ ถูกปะคะ แต่หมายถึงหินคืออะไร คือมันยาก ถูกไหม อ่ะ อันนี้คือตรง ถูกไหมคะ อันนี้คือโดยนัย เนี่ยแหละคืออะไร คือคำว่าอะไร คืออะไรคะ การตีความ อ่านแล้วบางทีเนี่ยเป็นไงคะ คนเขียนเขาจะตีความว่าอย่างไรให้เข้าใจด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ว่า เอ้ย เขาเขียนคำนี้แล้วเราอ่านแล้วไปแปลความหมายไม่ ไม่ตรง มันก็ทำให้เราไม่เข้าใจใช่ไหมคะ อ่ะ อย่างเช่นคำว่าอะไรดีอ่ะ อีกสักคำหนึ่งแล้วกัน เผื่อบางคนยังงงๆอยู่ ก็บอกว่าอะไรดีอ่ะ ควาย ความหมายโดยตรงของควายก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งเลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหมคะ อะไรก็ว่าไป ความหมายโดยนัยของควายคืออะไรคะ ก็จะแบบ เนาะ ที่เราจะรู้ๆกันก็อย่างเช่น เอาโง่อย่างเงี้ยใช่ไหมเนาะ สมมุติว่าในหนังสือเนี่ยค่ะ เขาเขียน ผู้เขียนเขาเขียนว่า ตัวเล็กเดินไปเจอควายที่ทุ่งนา อันนี้คืออะไร ความหมายโดยตรงหรือโดยนัยคะ ถ้าศึกษาคิดภาพตามอาจารย์นะ อ่ะ ตัวเล็กเดินไปเจอควายที่ทุ่งนา ก็จะเป็นความหมายโดยตรงถูกไหม ว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งถูกไหมคะ อ่ะ ในตัวของที่ผู้เขียนเขียน เขียนว่าอะไรคะ ควาย ใครเขาทำแบบนั้นกัน อ่ะ อย่างเงี้ย ใช่ไหม <laughs> เนาะ ควาย ใครเขาทำแบบนั้นกัน ถ้าเกิดเขาบอกแบบเนี้ย ควายนี้คือควายที่เป็นสัตว์หรือเปล่าเอ่ย ไม่ใช่แล้ว ถูกไหมคะ ใครเขาทำแบบนั้นกัน แสดงว่าน่าจะเป็นลักษณะของการตำหนิอ่ะ ใช่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของควายที่หมายความโดยนัย อย่างเงี้ย โอเคไหม นะคะ อันนี้คือเรื่องของการอ่านเพื่อตีความนะคะ ต่อไปค่ะ การอ่านเพื่อประเมินค่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นการอ่านแล้วสามารถทำไมได้คะ ประเมินค่าได้ แสดงว่าการอ่านประเภทนี้คือการอ่านที่เป็นไง เป็นไงนะ อ่า เป็นการอ่านเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะสามารถทำไมได้คะ ประเมินค่าในสิ่งที่อ่านได้ การอ่านระดับนี้ถือเป็นการอ่านขั้นสูง อ่ะ เขียนให้อาจารย์หน่อยนะ เป็นการอ่านขั้นสูง อ่ะ การอ่านเพื่อจับใจความเป็นการอ่านขั้นแรก การอ่านเพื่อประเมินค่า ประเมินค่า <laughs> ขอโทษค่ะ ประเมินค่าเป็นการอ่านขั้นสูงนะคะ เพราะว่าการอ่านแบบนี้นะคะ ผู้อ่านจะต้องสามารถที่จะทำไมคะ สามารถที่จะพิจารณาคุณค่า ของงานเขียนได้อะนะคะ ว่างานเขียนที่เราอ่านนั้นน่ะมันดีหรือมันไม่ดียังไงใช่ไหมคะ เราต้องพิจารณาได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการอ่านเพื่อประเมินคุณค่า อ่านแล้วรู้ว่าดีไม่ดีอย่างไร มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ซึ่งไม่ใช่ว่าการอ่านเพื่อพิจารณาคุณค่าเนี่ยเป็นคุณค่าที่เราตัดสินเองนะว่าดีหรือไม่ดี คือรู้สึกเองอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ การที่เราจะสามารถประเมินค่าเนี้ยได้เนี่ย เราจะต้องสามารถประเมินค่าได้อย่างมีหลักเกณฑ์ แล้วก็มีเหตุผลที่ชัดเจนนะ นะจะต้องมีเหตุผลประกอบนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นอคติส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือทั้งหมด เอ่อ สี่แนวทางการอ่านที่ทำให้การอ่าน ที่เราอ่านเนี่ยจะมีประสิทธิภาพนะคะ